นี่เป็นกระต่ายหรือเป็นหมู เอ้า เอ้า <laughs> กะหล่ำปมค่ะทุกคน ที่เราแช่แข็งนะคะ Moja familia. นะคะ ไป
Ziehen es vor zu verhandeln. Ordnung zu wissen, nimmt Paul Kontakt zur Polizei verständlich.
สวัสดีค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เราทักทายกันอีกแล้วนะ จากประเทศ Serbia ค่ะ วันนี้ตามที่อุ้มบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะว่าเราได้นัดคุณหมอแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาน้องแม็กกี้ไปขึ้นเขียงนะคะ เราตัดสินใจว่าเราจะทำหมันน้องแม็กกี้ค่ะ ซึ่งพวกเราคิดว่ามันคือเหตุผลที่ดีที่สุดแล้วนะคะ มันเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วสำหรับทั้งแม็กกี้เองแล้วก็ทั้งพวกเราเองนะคะ ตื่นเช้ามานะคะ เจ้าตัวยังไม่รู้นะคะ <laughs> ว่าจะโดนนะคะ วันนี้ก็เลยนะคะ เนี่ยยังแบบรื่นเริงสดใสยังซ่านะคะ ตามระเบียบนะคะ ตามสไตล์ของแม็กกี้เนาะ เราอะมาคิดตอนเช้าอะค่ะทุกคนว่าตกลงอะเราจะเอาน้องไปดีไหม เพราะว่ายาโนสก็บอกว่าสงสาร ฉันสงสารเขาเนี่ยเขาต้องเจ็บตัวหลายวันแน่เลยนะ อุ้มก็บอกว่าถ้าเจ็บตัวตอนนี้แล้วปัญหามันจบนะ เราก็ควรทำจริงๆ อุ้มก็คือไม่ทำก็ได้นะคะทุกคนจริงๆแล้วนะ หรือจะทำหมันก็ได้ แต่ถ้าให้เอนเอียงนะคะ ยึดหลักเหตุผลนั่นก็คืออุ้มจะอยากจะให้น้องไปทำหมันดีกว่านะ เพราะว่าแถวบ้านเราอะน้องแมวเหมียวเยอะเต็มไปหมดเลย ถ้าน้องคลอดลูกออกมาปีหนึ่งสองหรือสามคอกอย่างเงี้ย คอกละห้าตัวหกตัวอย่างเงี้ยทุกคนค่ะ เราจะเอาลูกๆไปไว้ไหนอะซึ่งเราจะเลี้ยงทั้งหมดนะคะ ตลอดไปมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ นี่คือทางออกและก็ทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเราทั้งสองฝ่ายค่ะ ก็คือไปตามนัดคุณหมอนะคะ วันนี้คุณหมอนัดทำหมันน้องแม็กกี้ค่ะ เดี๋ยวเราได้พาโคล่าไปหาหมอด้วยนะคะ อีอ้วนก็ไปหาหมอ หมอตรวจนะคะ เข้ามาแม็กกี้ อะไรเหรอ อันนี้คนที่ใช้ล่าสุดก็คือลีโอ ตอนที่ลีโอไปหาหมอ แต่ว่าเรา ไม่ได้ใช้นานเราก็ฆ่าเชื้อนิดนึงนะ เอาไป นั่นเข้าไปอีกเลยเห็นไหม เดี๋ยวให้อ่ะเอาตุ๊กตาโคล่าไปด้วยเหรอเอาตุ๊กตาโคล่าไปด้วยเออ เป็นเพื่อนกันนะ ได้แล้วค่ะ น้องจะไปทำหมันนะ โคล่าโต <laughs> ตาโคล่าก็หายดีแล้วนะคะ แต่คุณหมออยากดูอาการนะคะ ไปลงไป เอาไปให้แม่ค้าขายไข่ค่ะ เรามีอันนี้เยอะ ทำหมันนะลูกนะ โคล่าเนาะ ฝนก็ตก Lass doch erstmal Liebling, willst du? ไปลูกไป กระโดดไปหาหมอลอตี้กระโดดลูกลอตี้ komm ลอตี้ ลอตี้ komm เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดู ไปค่ะ ถอยหลัง รอค่ะ เอ๊ะ เราพาน้องแม็กกี้นะคะ มาทำหมันค่ะ ป๊า ป๊าไม่มีสัญญาณตอบรับอะไรเลย แม็กกี้เพิ่งมาร้องตอนที่จะถึงแล้วไอ้ลูกไปทำหมัน Ich sag nicht, wie viel kostet.
Ja, aber das <laughs> Sag nicht wie viel.
Kannst du die Tür aufmachen, Liebling? Dann gehe ich mit ihr schon raus. เอ๊ะไปลูกไปเสร็จแล้ว <laughs> อย่างไว ออกอย่างไว อุ้ยฝนตก เอ๊ะไปดูซิลอตตี้อยู่คนเดียวไปลูกไป ลอตตี้ ดูสิลอตตี้ร้องไห้ไหมลูก ลอตตี้ใครอะต้องเฝ้ารถอยู่คนเดียว <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะขึ้นเลยไหมลูกเปียกอะไม่ต้องเดินออกมาอ้าวป๊าป๊าไม่ได้ให้กุญแจมาป๊าป๊าปิดรถ รอก่อนรอก่อน โคล่าโดนฉีดไป1เข็มนะคะ แล้วคุณหมอให้ยามา4 เม็ดนะคะ เป็นฆ่าเชื้อนะคะ กินทุกวัน ส่วนแม็กกี้นะคะ คุณหมอก็ให้เรากรอกรายละเอียดแล้วถ้าน้องแบบ ฟื้นจาก OP นะคะ แล้ว อาการดีขึ้นแล้วนะคะ ไม่ได้เมายาสลบแล้วเขาก็จะให้เรามารับน้องนะคะ น่าจะประมาณ 5-6 โมงเย็นนะคะ มันตก ไม่มีกุญแจลูกต้องรอป๊าป๊ามาเปิด นั่นไงป๊าป๊ามาแล้ว ป๊าป๊ามาแล้ว ป๊ามาแล้ว อ่ะคนละไป
Komm, Cola, schon fertig. Pass auf. Ja, komm, hopp.
ฮอป
Cola, komm rein.
ฮอปเฮ้
Oh, ja, ja.
ย
Füße weg.
Moja Familie in Thailand, Thailand,
Thailand, Thailand, Thailand.
Thailand, ja. <laughs> เคราบะ
Keleraba.
เคลาราบะ
Da, da.
เอ๊ะ ขโมยอ่ะขโมย
Yes, vi.
โอเค โอเค อุ้มซื้อผักนะ อุ้มไม่ได้ดูราคาเลยค่ะทุกคน จับๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปรวมตังค์ทีเดียวเลยค่ะ ก็คืออยากซื้อผักอะไรก็ซื้อถึงว่าแพงก็ต้องซื้อค่ะ เพราะว่า
กิมจิรอตั้งนานละ
ช่วงนี้ผักบ้านเรามันไม่มีค่ะ
Mora sigurno.
ทานกิมจิก่อนนะคะ Three three
Tri, tri.
วุบละ
Pa dobro, kilogram otprilike.
เอ๊ะ เอ๊ะ
Možete. Mindjárt veszek.
ตลาด บ้านแล้ว ฝนตกทั้งวันเลยวันนี้อ่ะของที่เราไปช้อปปิ้งมา เอ๊ะเด็กๆ ลงมา
Unter das Ding.
<laughs> โอ้ Cola schon wieder. เอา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 ลง
Anders machen.
ไป พัง โคล่าทำ kaputt เนาะ
Cola gemacht.
Cola kaputt gemacht.
Cola hat's kaputt gemacht.
ทำพัง แฮนปิปิมาแฮนไปชิงช่องลูกไปชิงช่อง ลักกี้น่ารักจังเลยรถใครเนี่ยมามีเอาหญ้ามาให้ลูกทำไมขนร่วงล่ะลูกจะเข้าหน้าร้อนแล้วเหรอฮะฮะหน้าม้าด้วยเอมมี่มีหน้าม้า จับเล็กจับน้อยก็ไม่ได้นะเราอะดูสภาพห้องนอนหน่อยสิ เออ มีหญ้าอยู่ มีฟางอยู่ ให้เยอะก็พากันเททิ้งนะคะ มันก็จะต้องให้ทีละน้อยๆ กินแครอทลูก เบต้าแคโรทีนเยอะ กินไปลูก ไม่พอใจนะ <laughs> ไม่ได้ให้ทั้งหมด ไม่พอใจดูดูเอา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  <laughs> พอแล้วกินเยอะเดี๋ยวอึแตกพวกเอง เดี๋ยวขี้แตกกินแค่นี้พอ อันนี้เดี๋ยวมาให้ตอนเย็น <laughs> แล้วนะคะ เดี๋ยวมาตอนเย็นมาเจอกันลูก นี่เป็นกระต่ายหรือเป็นหมูเอมมี่เป็นกระต่ายหรือเป็นหมูลูก
Dieses Haus verteidigen
Ti si mi dobra. Dođi, Kola, volim te ja i tebe, nemoj da si ljubomorna.
อะไรอยู่นี่
Evo ga, sve bliže i bliže dolazi. <laughs>
และแล้ววันนี้นะคะลอตตี้ก็ยอมให้คุณป้ารัดมิลเล่นะคะ ถูถูไถไถ <laughs> หยุมหยุมแล้วค่ะยุมหัวแล้วค่ะทุกคนหลังจากที่นางไม่ให้คุณป้าแตะเลยค่ะ เนี่ยนางมานะคะ มาทีไรก็เห่าทุกทีนะ ตอนเมื่อกี้ก็เห่านะคะ แต่เสร็จแล้วก็ยอมให้ถูให้ไถค่ะ ทุกคนแปลว่านางเริ่มจะสนิทกับคุณป้ารัดมิลเล่แล้วนะคะ ขนมจีนต้ม ตำบักหุ่งกันค่ะ อันนี้เป็น ลูกโคราบี้นะคะ ดู กะหล่ำปมค่ะทุกคน แค่นี้นะ อันนี้ที่เราไปหิ้วมาจากตลาดตะกี้นะคะ ลูกเล็กมากเลยเพราะว่ามันเป็นฤดูหนาว ไม่สับนะ มันสับไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันเล็กเกิน เดี๋ยวโดนมือเนาะ ขูดเอา นี่เป็นมะเขือเทศที่เราแช่แข็งนะคะ เราก็ สามารถตำได้ค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ใช้งานได้เนี่ย วันนี้อุ้มจัดการเมนูตำบักหุ่งนะคะ ทุกคน ตามมีตามเกิด <laughs> พูดไปก็น่าสงสารตัวเองนะคะ ตามมีตามเกิดเลยค่ะ คือที่เนี่ยหามะละกอไม่ได้เลย คือ ถ้าใครอยู่เมืองนอกตอนนี้นะคะ ซื้อมะละกอได้กินเนี่ยแปลว่าคุณมีกระตังมากเลยนะคะ เพราะมะละกอลูกหนึ่งเนี่ย ลูกละ300กว่าบาทก็มีนะคะ400อย่างเงี้ยก็คือถึงอุ้มอยู่เยอรมันนะคะ ถึงมีร้านให้ซื้ออุ้มก็คงจะไม่ซื้อรับประทานหรอกค่ะทุกคนคือเสียดายเงินในกระเป๋ามากเลยเนาะแล้วตำหัวบล็อกไม่ใช่บรอกโคลีดิตำหัวโคราบี้เนี่ยหรือหัวกะหล่ำปมอะรสชาติเหมือนมะละกอบ้านเราเลยค่ะทุกคนเหมือนกันเดะก็คือแยกไม่ออกเลยเนาะวันนี้อุ้มก็เลยจัดเมนูไปแบบจุกๆนะคะ คนเดียวสวก็รับประทานนะคะ ทานของเหลือจากเมื่อวานค่ะ ส่วนอุ้มนะคะ ก็นี่เลยส้มตำนะคะ ตามมีตามเกิดจ้า
So, Kohle.
ตลี่ป๊าป๊าไปรับแม็กกี้มาแล้วลูก <laughs> ตูดเหม็นเหรอลูกตูดเหม็น แล้ว มาแล้วคนเก่งของเรา
Hier, nimm's hier. Mal zumachen.
คนเก่งของเรา
Na komm, ich nehme dein Ding mit.
Voll kalt.
Ja, voll kalt. Kann ich Holz holen? Ja, hast.
นิกกี้
Was ist da? Maggie. Ja, guck mal, Maggie, kranke Maggie.
โอเค ต้องอุ่นๆนะคะ หมอบอก พี่โอแม็กกี้อยู่นี่เหรอ แม็กกี้อยู่นี่ ดูเพื่อนเลยนะ บางคนอาจจะบอกว่าน่าสงสารน้องจังเลย กลัวน้องจะไม่สบาย กลัวน้องเจ็บนะคะ ก็ทำยังไงได้คะทุกคน ตามที่บอกเลยค่ะ เนี่ยมันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วเนาะ แล้วตอนนี้สมาชิกในบ้านของพวกเราตามที่เห็นเลยค่ะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนาะ ดังนั้นก็นี่แหละค่ะ เป็นทางเลือกสุดท้ายแล้วก็ทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วสำหรับทุกๆฝ่ายนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อุ้มจะมาอัปเดตอาการนะคะ ของน้องว่าเป็นอย่างไรบ้างอ๋อคุณหมอบอกว่าแม็กกี้อ้วนค่ะทุกคน <laughs> น้ำหนักเกินนะคะ หมายถึงว่าตามอายุนะคะ น้องค่อนข้างที่จะอ้วนค่ะ ดังนั้นเราจะต้องเริ่มที่จะไดเอทน้องแล้วนะคะ หลังจากนี้ไปเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจแล้วก็สำหรับแรงใจที่มีให้กันเสมอมา love จุ๊บจุ๊บบ๊ายบายค่ะ